สวัสดีครับ สองแสบวาไรตี้ครับ วันนี้ถ่ายบรรยากาศนั่งรถไฟ กลับจากฉะเชิงเทราให้ชมนะครับ พอดีแวะไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อโสธรมานะครับ ไปขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ วันนี้ถ่ายบรรยากาศ ข้างทางให้ดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสองแสบวาไรตี้ด้วยนะครับ ทิวเขาก็จะสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับวิวข้างทาง วิวข้างทางสวยมากครับ มีบ้านเรือนนะครับมี วัดนะครับผ่านวัดด้วยผ่านวัดผ่านบ้านเรือน ผ่านลำคลองนะครับ ทางรถไฟก็จะผ่านลำคลองนะครับ นะครับทุ่งนาปังก็จะเขียวๆนะครับ ฟางข้าวไปก็มีครับ ทุ่งนาเขียวบรรยากาศดีครับตอนเย็น ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมง จะ5 โมงแล้วครับอีก3 นาทีก็จะ5 โมงเย็นครับ เก็บวิวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมนะครับขากลับนะครับนี่คือขากลับ ขากลับนั่งประตูฝั่งขวานะครับ ทุ่งนาเขียวขจีเลยครับ ครับ ข้าวกำลังงามเลยครับผม ข้าวกำลังงามครับ มี ต้นมะพร้าวด้วยนะครับผ่านป่ามะพร้าวต้นมะม่วง นานาพันธุ์เลยครับ แล้วบ้านเรือนก็อยู่ใกล้ๆนะครับมีหมู่บ้านด้วยครับ ครับ คลองโอ้สวยครับบรรยากาศดีนะครับตอนเย็น ถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ ผ่านโรงงานด้วยนะครับ ข้างทางนะครับ นี่คือบรรยากาศข้างทางขากลับนะครับ ขากลับจากฉะเชิงเทรานะครับ สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานี หัวตะเข้ นะครับขากลับจากฉะเชิงเทรานะครับเนี่ย นั่งรถที่ฝั่งขวานะครับจะเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ ใครเคยมานั่งแล้วก็คอมเมนต์มาครับ ใครเคยมานั่งแล้วคอมเมนต์มาครับ ครับ ครับ ยอดครับบรรยากาศดีครับ ฝากช่องสองแสบวาไรตี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบวาไรตี้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ